ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยเสียงกราว ขอเจริญธรรมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ขอแสดงความไว้อาลัย แด่คุณโยมแตงโม ที่ ได้เสียชีวิตจากไปด้วยอุบัติเหตุทางน้ำ สำหรับวันนี้จะได้นำเอา บทเรียนที่ คุณโยมแตงโมได้ฝากเอาไว้ จาก หลักคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่ได้แสดงเอาไว้ว่า เราทั้งหลายควรพิจารณาทุกวันทุกวันเนืองๆว่า เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้ ซึ่ง เป็น EP ที่ 2สำหรับวันนี้ พระพุทธเจ้า ให้เราพิจารณาอยู่เนืองๆโดยความแก่ชรา บางคนบางท่านบอกว่าคุณโยมแตงโมนั้น ยังไม่แก่เลยอายุแค่37เอง แต่ในความเป็นจริงแล้วอายุ37ก็แก่กว่าอายุ17ใช่ไหม ก็แก่กว่าอายุ27ใช่หรือไม่ วันนี้ก็แก่กว่าเมื่อวาน ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรามองตามความเป็นจริงแล้ว กาลเวลามันย่อมกลืนกินชีวิตของเราให้ร่วงไปร่วงไป มันนำมาซึ่งอายุขัยที่มากขึ้นและความแก่ชรา ที่มากขึ้นตามมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงพิจารณา โดยสิ่งนี้แล้วได้เอามาบอกสอนให้เราท่านทั้งหลายให้เข้าใจถึงความเป็นจริงเพื่อให้รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้เอาไว้ก่อนที่จะแย่แล้วแก้ไม่ทัน เพราะฉะนั้น ถ้าเรายังมีแรงมีกำลังอยู่ ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวที่จะมีกำลังปฏิบัติสร้างบุญสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีอยู่ ก็ขอให้เรารีบเร่งขวนขวายเอาไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้เรานั้นตกไปสู่ในวัยชราหง่อมแก่ อายุ70 80 90ก็ไม่สามารถที่จะประพฤติ ประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมหรือว่า สร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดขึ้นกับตัวเองและผู้อื่นได้ ดังนั้นแล้ว ท่านทั้งหลาย จงพิจารณาให้เห็นถึงความเป็นจริงว่า เราทั้งหลายจะต้องมีความแก่ชราด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น และจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพื่อประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นสืบต่อไปเทอญ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย จงดลบันดาลให้เราท่านทั้งหลายตลอดถึงดวงวิญญาณของคุณโยมแตงโม มีความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ให้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในเร็ววันนี้ด้วยเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ